สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวที่น้องข้าวปุ้นผู้ที่เป็นตัวแทนนักกีฬาว่ายน้ำของประเทศไทยเนี่ยต้องถอนตัวจากซีเกมในปีนี้ เพราะว่าน้องเขาไปตรวจเจอว่ามีมะเร็งในโพรงไซนัสข้างซ้าย แล้วมันมีการขยายตัวขึ้น หมอก็บอกว่าจำเป็นจะต้องรีบรับการรักษาโดยด่วน วันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของมะเร็งชนิดนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันคืออะไร ต้องรักษายังไงบ้าง แล้วน้องเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องข้าวปุ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามะเร็งไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนที่ไหนอย่างไร ทุกคนที่ได้ยินคำคำนี้ไปก็ต้องมีความรู้สึก ท้อแท้ผิดหวังอะไรบ้างแหละครับนะก็ขอเป็นกำลังใจให้มะเร็งชนิดนี้ ถูกรักษาให้หายดีแล้วน้องก็กลับมาแข่งกีฬาว่ายน้ำอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ ขอเริ่มเรื่องอย่างนี้ครับน้องข้าวปุ้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ 20 เท่านั้นเองนะครับเขาได้ประกาศถอนตัวจากการแข่งขันในวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่เรื่องของน้องเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับ กรกฎาคมปีนี้เนี่ยตอนปลายเดือนน้องเขาก็ไปหาหมอฟัน เพราะว่ามันมีอาการปวดบริเวณกรามนะครับแล้วหมอก็สั่งทำเอ็กซเรย์ปรากฏว่าผลเอ็กซเรย์ผิดปกติค่อนข้างที่จะมากนะครับหมอเขาก็เลยแนะนำว่าจะต้องตัดชิ้นเนื้อหรือทำการ biopsy มาตรวจ แล้วมันก็ไปเจอว่าเป็นเนื้อไม่ค่อยดีนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่เรียกว่า sarcoma นะครับ sarcoma เนี่ยมันมีหลากหลายชนิดย่อยมากเลยนะฮะตอนนั้นเขาก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นมะเร็งกระดูกชนิดที่เรียกว่า osteosarcoma แต่ยังไม่สามารถฟันธงได้เนื่องจากว่า มะเร็งกระดูก osteosarcoma เนี่ยเวลาตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ มันจะต้องมีชิ้นส่วนของกระดูกที่เราเรียกว่า osteoid ออกมาด้วย แต่ว่าในชิ้นเนื้อที่เขาตรวจมาเนี่ยมันไม่มีส่วนนี้ก็เลยบอกชัดเจนไม่ได้ว่าตกลงเป็นมะเร็งกระดูกใช่หรือไม่นะครับ แต่ผมไปดูในโพสต์ของคุณพ่อน้องเนี่ยเขาก็บอกว่า ถูกวินิจฉัยว่าเป็น osteosarcoma อย่างไรก็ตามครับในใบ ผ่าตัดที่น้องเขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัดในวันนี้วันที่ 11 ธันวาคมเนี่ยคุณหมอเขาได้เขียนไว้ว่าเป็นการผ่าตัดมะเร็งที่เรียกว่า myxofibrosarcoma นะครับซึ่ง 2 อย่างนี้ไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าไปทั้ง 2 อย่างเลยแล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะวินิจฉัยว่าเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าผ่าตัดแล้วก็เอาชิ้นเนื้อออกมาทั้งหมดแล้วไปตรวจว่ามันจะเข้ากับอะไรได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ของน้องเขาเนี่ยหลังจากที่เขาตรวจชิ้นเนื้อไปแล้ว เดือนสิงหาคมนะครับน้องเขาก็ต้องเข้ารับการรักษาทุกอาทิตย์ ซึ่งจริงๆสำหรับผมเนี่ยน้องเขาน่าจะเข้าตรวจรักษามากกว่า เนื่องจากว่ามันจะมีการตรวจหลายอย่างมากที่จะต้องทำเพื่อที่จะให้แน่ใจว่า มะเร็งตรงเนี้ยมันลามไปตรงไหนไหมนะครับแล้วก็ต้องวางแผนการผ่าตัด ก็มีการทำ CT scan ของหน้า มีการทำ MRI ของหน้าเพื่อดูว่า มันกินลุกลามแค่ไหน เพราะว่าตรงบริเวณใบหน้าเนี่ยมันมีอวัยวะสำคัญเยอะแยะไปหมดถูกไหมครับ ตั้งแต่สมอง นะครับลูกตาเราเส้นประสาทเยอะแยะเต็มไปหมด ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการทำ MRI เพื่อวางแผนจริงๆนะครับ ส่วนตัว CT scan เนี่ยมันจะเป็นการทำอะไรสักอย่างที่ทำให้บอกเรื่องของกระดูก เรื่องของรายละเอียดกระดูกเนี่ยดีกว่า MRI เขาก็เลยต้องทำคู่กันนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีการตรวจเลือดดูค่าตับค่าไตค่าเลือดทั่วไป เพราะว่ามันจะมีผลต่อการให้ยาเคมีบำบัด ซึ่งน้องเขาก็จะได้รับในเวลาต่อมานะครับ และพอได้ผลพวกนี้ก็จะต้องมีการประชุมกันในระหว่างหมอหลายๆฝ่ายนะครับ เช่น ถ้าเกิดไอตัวก้อนตัวเนี้ย มันอยู่ใกล้ฐานกะโหลกมากเกินไปจะต้องปรึกษาหมอศัลยกรรมสมองนะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้ตาหมอศัลยกรรมโรคตานะครับ แต่หมอที่เป็นคนผ่าตัดแหละก็คือหมอศัลยกรรมหูคอจมูกนะครับ แต่แค่นี้อาจจะไม่เพียงพอในกรณีของน้องเขานะครับ เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งตรงบริเวณนี้เนี่ยมันสุดท้ายจะมีปัญหาเรื่องของการกินนะครับ จะกินได้น้อย แล้วเวลาได้เคมีบำบัดเนี่ยมันเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนก็จะกินได้ยากลำบากกว่าเดิมนั้นจึงเป็นจะต้องมีการเตรียมเรื่องของโภชนาการไว้ด้วย และแค่นั้นยังไม่จบครับ กรณีของน้องอาจจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอทางด้านศัลยกรรมตกแต่งพลาสติก เพราะว่าบางกรณีเนี่ย มันอาจจะต้องตัดบางบริเวณออกเยอะนะครับทำให้จะต้องมีการผ่าตัดเพื่อเอาเนื้อเยื่อข้างเคียงหรือบริเวณอื่นมาแปะเพื่อซ่อมนะฮะ ดังนั้นต้องปรึกษาหลายแผนกมาก จิตแพทย์ก็อาจจะต้องมีความเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ทางด้านเวชศาสตร์การกีฬา เพราะว่ามันจะต้องดูว่าจะต้องทำยังไงให้น้องเขาฟื้นตัวได้เร็วที่สุดในภาวะนี้นะฮะ แล้วต้องคิดหลาย ๆ อย่างวางแผนกัน หลายอย่างมาก โดยเฉพาะมะเร็งที่ยังไม่ได้แน่ใจ 100% เต็มว่ามันเป็น osteosarcoma หรือมันเป็นชนิดอื่น หรือจะเป็น myxofibrosarcoma อย่างที่คุณหมอเขาสงสัย นะครับ ตอนนั้นเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ผ่านไปด้วยการตรวจพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และน้องเขาก็ยังเรียนอยู่ด้วยที่มหาวิทยาลัยนะครับ น้องเขา plan ว่าจะจบภายใน 3 ปี ดังนั้นเนี่ยเขาสู้เต็มที่ครับ ทั้งเป็นนักกีฬาทั้งเรียนไปด้วย ทั้งยังต้องเจอโรคแบบนี้ไปด้วยครับ กันยายนครับ น้องเขาก็เข้ารับเคมีบำบัดทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะครับ เคมีบำบัดเนี่ยต้องบอกว่า มันขึ้นอยู่กับคุณหมอเขาคิดว่าไอเนี้ยมันเป็นมะเร็งชนิดไหนนะครับ ถ้าเป็นมะเร็ง osteosarcoma เนี่ยต้องบอกว่ามันแปลกอย่างหนึ่ง เพราะว่า osteosarcoma มันเป็นมะเร็งของกระดูกแข็ง แล้วส่วนใหญ่มันมักจะเจอในบริเวณที่มันมีกระดูกที่ยาวๆ เช่น แขนตรงนี้นะครับ humerus กระดูกต้นขา femur แล้วก็กระดูกหน้าแข้ง tibia มันมักจะเจอตรงบริเวณนั้น แต่นานๆทีมันจะเจอบริเวณอื่น เช่น กระโหลกของเราไซนัสหรือกระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งพวกนั้นเนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าคุณเป็นที่แขนที่ขาการผ่าตัดมันจะง่าย เพราะว่าบริเวณนั้นไม่ค่อยได้มีอะไรสำคัญมากเท่ากับบริเวณกระโหลกนะครับ แต่ของน้องเขาเป็นในกระโหลกเป็นไซนัสข้างซ้ายนะครับนั้นอันเนี้ยมันก็จะยุ่งยากกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้ว ถ้ากรณีเป็น myxofibrosarcoma หรือเป็น sarcoma sarcoma ที่เป็นมะเร็งที่มันเหมือนเป็น เป็นเนื้อเยื่ออ่อนนะครับแล้วมันมีหลากหลายชนิด บางครั้งเราไม่รู้ว่ามันเป็นชนิดอะไรเราก็จะต้องให้เคมีบำบัดแบบครอบคลุมหลายๆชนิดไว้ก่อน ถ้าเป็นกรณีของ osteosarcoma หรือมะเร็งกระดูกเนี่ย อันนี้จริงๆแล้ว เราส่วนใหญ่จะพยายามให้ยาเคมีบำบัดไปก่อนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ส่วนมะเร็งเล็กๆที่มันกระจายออกจากตัวก้อนหลักเนี่ย มันไปทำอันตรายนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่ามะเร็งไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนของ sarcoma ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าสิ่งที่คุณหมอหลายคนเขากลัวที่สุดก็คือมันมีการแพร่กระจายออกไปนอกก้อน นะครับ แล้วเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอันนี้เราจะเรียกว่า micrometastasis ซึ่งการให้เคมีบำบัดก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยมันเพื่อไปจัดการกับไอ้สิ่งเหล่านี้ นะครับ แต่แน่นอนคุณหมอก็จะต้องมีการสแกนทั้งร่างกายดูปอดดูอะไรด้วยเพราะว่ามะเร็งกระดูก osteosarcoma เนี่ยมันชอบแพร่กระจายไปที่ปอดแล้วจะเปลี่ยนแปลงการรักษาโดยสิ้นเชิงซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคุณหมอคงจะทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำแล้วก็มีการตรวจฟันนะครับเพราะว่าถ้ามีฟันผุแล้วเราให้เคมีบำบัดเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือไอ้ส่วนที่มันมีฟันผุอาจจะมีเชื้อโรคอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่เราได้เคมีบำบัดไปร่างกายภูมิต้านทานตกลง มันก็อาจจะทำให้เชื้อพวกนี้เข้าสู่กระแสเลือดเป็นอันตรายได้นะครับดังนั้นคุณหมอก็ต้องตรวจละเอียดทุกประเภทแล้วต้องประชุมกันว่าตกลงจะให้เคมีบำบัดสูตรไหนกันแน่ นะครับซึ่งผมขอเดาสูตรเคมีบำบัดให้ฟังเลยแล้วกันว่าผมสงสัยว่าจะเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น sarcoma ชนิดที่มันเป็นของกระดูกก็คือ osteosarcoma สิ่งแรกที่เขาจะต้องให้ก็คือยาชื่อว่า methotrexate ขนาดสูงนะครับถ้าเราให้ขนาดสูงโอกาสที่มันจะจัดการกับมะเร็งพวกนี้มีได้เยอะแต่ผลข้างเคียงของมันก็จะเยอะตามนะครับผลข้างเคียงของ methotrexate เนี่ยคือมันจะทำให้ไตของเราเสียได้ดังนั้นจะต้องมีการตรวจการทำงานของไตนะครับทำให้ปากข้างในเนี่ยมันลอกนะครับมันเจ็บมากเวลากินอะไรก็เจ็บนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปัญหาเลยแล้วเราก็จะมียาตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการป้องกันภาวะนี้ชื่อว่า leucovorin แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ผลตลอดเวลานะครับ อีกอย่างขนาดสูงแน่นอนครับผมร่วงคลื่นไส้อาเจียนมาด้วยแน่ๆนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่จะต้องให้ก็คือ doxorubicin ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาตัวที่มีผลต่อหัวใจดังนั้นคุณหมอก็จะต้องตรวจการทำงานของหัวใจก่อนที่จะให้เคมีบำบัดตัวนี้และขนาดที่ให้ไปก็จะต้องมีการตรวจซ้ำและตัวนี้ก็กดการทำงานของไขกระดูกทำให้ มันมีปัญหาเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดนะครับเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากเพราะถ้ามันต่ำปุ๊บเนี่ยนะครับภูมิต้านทานของเราก็มีปัญหา ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้อง ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วมันก็เป็นยาที่ทำให้คลื่นไส้อาเจียนผมร่วงได้เยอะเลยนะตัว doxorubicin ส่วนตัวสุดท้ายถ้าให้ใน osteosarcoma ก็คือ cisplatin ตัวนี้นะครับมีปัญหาต่อไต มีปัญหาต่อหู ถ้าจะให้ตัวนี้ก็จะต้องมีการตรวจการได้ยินหรือ audiogram ก่อนที่จะให้ นะครับเพื่อความชัวร์ว่ามันจะไม่เกิดเรื่องขึ้นมาในภายหลัง เพราะบางทีการได้ยินของเราที่ลดลงเพียงนิดเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่ทันสังเกตก็ได้ นะครับ3ตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ในกรณีของ osteosarcoma ถ้าคุณหมอเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณหมอเขาไม่คิดว่ามันเป็นตัวนี้ หรืออาจจะให้น้ำหนักกับ sarcoma ชนิดอื่นมากกว่า เขาก็อาจจะให้ doxorubicin ซึ่งเป็นตัวยืนพื้น อีกตัวหนึ่งคือ ifosfamide ifosfamide เนี่ยมันก็สามารถให้ในตัว osteosarcoma ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คำศัพท์อาจจะฟังแล้วดูงงนะครับ แต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าในการตัดสินใจของคุณหมอแต่ละคนเนี่ย มันยุ่งยากขนาดไหนนะครับ แล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง คนที่ได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ยเขาจะต้องคุ้นกับชื่อพวกนี้ แล้วก็จะต้องรู้ด้วยว่าผลข้างเคียงของมันคืออะไรนะครับ อย่าง ifosfamide เนี่ยมันก็สามารถกดไขกระดูกได้นะครับ แล้วมันมีปัญหาหลักๆอีกอันหนึ่งก็คือ มันทำให้ระบบประสาทเนี่ยมันรวนนะครับ มีระบบประสาทส่วนปลายที่มีปัญหาไป ทำให้มีสารตัวหนึ่งที่เกิดจาก ifosfamide แล้วมันไประคายเคืองกระเพาะปัสสาวะ เราเรียกสารนี้ว่า acrolein นะครับ acrolein เนี่ยจะทำให้เลือดออกในกระเพาะปัสสาวะได้ ภาวะนี้เราเรียกว่า hemorrhagic cystitis ซึ่งเราจะมียาป้องกันตัวหนึ่งชื่อว่า mesna นะครับ ถ้าเป็นแพทย์เนี่ยต้องรู้จักตัวนี้แน่ๆนะครับ แต่ ifosfamide มันยังมีผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้านักเรียนแพทย์มาฟังนะครับ จะต้องรู้อันนี้ไว้ นั่นก็คือมันทำให้ฮีโมโกลบินเนี่ยกลายไปเป็นฮีโมโกลบินที่มีปัญหา ชื่อว่า methemoglobin ถ้าเกิดมีภาวะนี้ขึ้นมา เวลาที่เราไปตรวจร่างกายคนไข้ออกซิเจนเขาจะต่ำลงอย่างรวดเร็วนะครับ เขาจะปากสีคล้ำๆถ้าเราเจาะเลือดออกมาเลือดจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล นะฮะแล้ว ภาวะนี้นี่แหละที่เราจะต้องรักษาด้วยการให้ยาชื่อว่า methylene blue นะครับอันนี้ก็เป็นสำหรับแพทย์ละกันเพราะว่ามันจะมีข้อสอบพวกนี้ออกมาด้วยนะนี่คือเป็นยาที่เขาให้ ส่วนอีกตัวที่อาจจะให้ได้ในกรณีของ sarcoma พวกที่เราเรียกว่าเป็น sarcoma ชนิดอื่นแล้วกัน หรือว่าไอตัวที่คุณหมอเขาสงสัยคือ myxofibrosarcoma myxo mix เนี่ยคือแปลว่าเมือกนะครับ fibro เนี่ยเป็นพังผืดนะครับ sarcoma คือมะเร็งชนิดพวกที่มันมาจากเนื้อเยื่ออ่อนพวกเนี้ยนะฮะนั้นรวมๆแล้วมันเหมือนกับว่าถ้าคุณหมอเขาบอกว่าเป็น myxofibrosarcoma มันคือมะเร็งที่มันดูเหมือนเป็นเยลลี่เมือกๆที่มันมีพังผืดอยู่ในนั้นด้วยนะครับนี่คือ เวลาที่เราเรียนหนังสือทางการแพทย์เนี่ยเราต้องรู้คำแปลมันเราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับไม่งั้นพูดไปแล้วเราก็งงเองนะฮะ ก็จะมีการให้พวกนี้แหละ doxorubicin นะครับ ifosfamide อาจจะบวกกับ cisplatinum หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ ในกรณีมะเร็งกระดูก osteosarcoma ก็จะเป็น methotrexate ขนาดสูง doxorubicin cisplatinum อาจจะบวกลบอีก 2 ตัวก็คือ ifosfamide หรืออีกตัวหนึ่งคือ etoposide นะครับตรงนี้เป็นเคมีบำบัดผมผ่านไปดีกว่านะครับ อาจจะเป็นเนี่ยใน 5 ตัวนี้จะต้องมีสักอันหนึ่งที่ต้องให้เข้าไป แล้วก็ให้มากกว่าตัวหนึ่งแน่ๆ แล้วแน่นอนครับมันจะต้องมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งน้องเขาจะต้องได้ยาคลื่นไส้อาเจียนนะฮะ ที่มีตัวหนึ่งก็คือตัวสเตียรอยด์ นะครับสเตียรอยด์เช่นเด็กซาเมทาโซนพวกนี้เนี่ยเราจะให้เพื่อการแก้อาเจียน แต่ก็จะมีตัวอื่นอีก เช่นยา ondansetron ยา aprepitant นะครับซึ่งผมก็เคยใช้ยาพวกนี้ในกรณีคนไข้ปลูกถ่ายปอดที่เขามีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากจากเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ และตรงนี้ครับเป็นประเด็นเลยครับ เพราะว่าน้องขณะนั้นที่เขาได้รับเคมีบำบัดเนี่ยเขายังไปแข่งว่ายน้ำครับ เขายังไปแข่งว่ายน้ำคุณหมอก็บอกไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าอดทนได้ก็สามารถแข่งได้ แต่จะต้องระมัดระวังหน่อยนะ ร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิม แล้วก็แน่นอนผมมันจะร่วงนะครับ ตอนนั้นน้องเขาไปแข่งที่อินเดียแข่ง4คูณร้อยนะครับ เป็น Asian Champion แล้วน้องเขาก็ได้เหรียญมาด้วยครับ คือมันสุดยอดขนาดไหนอ่ะ คือป่วยด้วยโรคมะเร็งแล้วไปแข่งอ่ะ ร่างกายก็ไม่ปกติ แล้วยังได้เหรียญอ่ะ นี่มันต้องสุดยอดมากๆจริงๆนะครับ อันนี้คือนับถือสุดๆเลยนะฮะ คือแค่เรียนผมว่ามันก็หนักแล้วนะ จะให้จบใน 3 ปีนี่ไปแข่งอ่ะ ถูกไหมฮะ มันสุดๆเลยแหละครับ ทีนี้ น้องเขาเนี่ยนะครับ ตอนไปแข่ง คือผมร่วงแน่ๆ แล้วมันมีอีกปัญหาหนึ่งที่น้องเขาเจอ คือสเตียรอยด์ ถ้าใครพูดถึงเรื่องของการแข่งขันเมื่อมีคำว่าสเตียรอยด์ทุกคนจะคิดเลยว่านี่คือขี้โกงหรือเปล่า เพราะว่าสเตียรอยด์มันเป็นยาที่เขาห้ามใช้กันในการแข่งขันไม่ว่าอะไรก็ตาม แต่สเตียรอยด์ที่เขาใช้ในกรณีคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยมันเป็นสเตียรอยด์คนละประเภทกับสเตียรอยด์เพิ่มกล้ามที่เขาใช้กัน คนละอย่างกัน อันนั้นเรียกว่า anabolic steroid นั้นคุณหมอจึงต้องมีการคุยกับทางผู้จัดการแข่งขันว่านี้มันเป็นข้อยกเว้นนะของน้องเขาใช้เพราะเหตุผลนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าเพิ่มกล้าม หรือเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายในการไปแข่งขันนะครับ ถึงแม้ว่าไอ้สเตียรอยด์พวกนี้มันอาจจะทำให้แรงเยอะขึ้นบ้างก็ตามนะครับทำให้บางคนสภาพจิตใจก็ไม่ปกติ ถ้าได้ยาพวกสเตียรอยด์พวกนี้เข้าไป ก็อาจจะต้องมีการคุยกัน ซึ่งน้องสุดท้ายเขาก็ได้ไปแข่งแล้วก็ได้เหรียญอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับ แต่ยังไม่จบครับ น้องเขามีภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำด้วยจากเคมีบำบัด ซึ่ง น้องเขาก็จะต้องเอายาไปฉีดให้ตัวเองเพื่อเพิ่มเม็ดเลือดขาว ยาตัวนี้มีชื่อว่า GCSF นะครับ Granulocyte Colony Stimulating Factors นะครับ ซึ่งชื่อของมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Filgrastim นะครับ หรืออย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ ไอ้ยาตัวนี้เนี่ย เวลาที่ฉีดเข้าไป มันจะทำให้ ตัวอ่อนของเม็ดเลือดต่างๆเนี่ยมีการเพิ่มตัวเยอะนะครับ แล้วมันจะเกิดอาการปวดกระดูก โดยเฉพาะกระดูกที่มันมีส่วนนี้ที่สร้างเยอะๆนะครับก็คือกระดูกเชิงกรานแล้วก็หลังส่วนล่าง คนที่ฉีดตัวนี้แล้วมันมีการตอบสนองดีมากๆนะครับจะปวดบริเวณนั้นเยอะเลยบางคนมีไข้ขึ้นเลยด้วย นะครับ ถ้าน้องเขามีอาการแบบนี้แสดงว่าน้องเขาต้องอดทนมากๆเลยจริงๆนะฮะ อันนี้สำหรับแพทย์ที่เข้ามาฟังนะครับถ้าฉีดตัวนี้เข้าไปสิ่งหนึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นก็คือ bone marrow edema ตรงบริเวณไอเลียมแถวนั้นนะมันจะบวมและบวมแล้วมันจะเจ็บก็จะมียาหลายตัวที่สามารถให้ได้นะครับพาราเซตามอลก็ให้ได้ยากลุ่ม NSAID ก็ให้ได้ยากลุ่มอื่นๆก็มีบางคนก็จะใช้แอนตี้ฮิสตามีนบางตัวนะครับเช่นตัวลอราทาดีนตัวไฮดรอกซิซีนพวกนี้อาจจะพอช่วยได้นะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต่อให้เราให้ไปบางคนก็ยังมีอาการปวดอยู่ดีนะครับซึ่งผมไม่ทราบว่าน้องเขามีอาการปวดหรือเปล่านะแต่ถ้ามีมันก็ทรมานพอสมควรบางคนไข้ขึ้นแล้วต้องไปแข่งว่ายน้ำคุณคิดดูสิ ต้องอดทนขนาดไหนฮะนะฮะ ทีนี้ก็ผ่านพ้นตรงนั้นไปได้นะครับ ผ่านมาเดือนตุลาคมน้องเขาก็ได้รับการผ่าตัดหมอบอกว่าตัดออกมาปริมาณที่ตัดออกมาเท่าถ้วยน้ำจิ้มก็คือไม่ได้ตัดออกมาทั้งหมด นะครับ การที่ไม่ตัดออกมาทั้งหมดเนี่ยถามว่าแล้วทำไมไม่ตัดออกให้หมด ตรงนี้ผมคิดว่าทางคุณหมอเนี่ยเขาวางแผนที่จะผ่าตัดใหญ่รวดเดียวครั้งหนึ่งหลังจะได้รับยาเคมีบำบัดให้เรียบร้อยซะก่อนเพราะว่ายาเคมีบำบัดพวกนี้มันไปจัดการกับพวกมะเร็งที่มันกระจายออกไปจากตรงตัวก้อนหลักนะครับก็คือส่วนที่มันกระจายออกไปแล้วเรามองไม่เห็นเรียกว่า micrometastasis ที่เมื่อกี้บอกนะครับก็จัดการกับพวกนี้ พอจัดการเสร็จปุ๊บก้อนมันอาจจะเล็กลงผ่าตัดได้ง่ายขึ้นแต่ตอนนี้อาจจะต้องผ่าแก้บางอย่างเพราะว่าถ้ามันไปกดบริเวณข้างเคียงเช่นไปกดตรงบริเวณไซนัสมันอาจจะทำให้พวกหนองหรือว่าเมือกที่อยู่ในไซนัสนะมันไม่ถูกระบายออกมาจะเกิดการติดเชื้อตามมาได้ดังนั้นอาจจะต้องผ่าตัดไปแก้ไขตรงนั้นก่อน นะครับหรือมันไปกดบริเวณข้างเคียงก็ผ่าตัดแก้ไขตรงนั้นให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยรอการผ่าตัดใหญ่อีกทีหนึ่ง นะฮะแต่หลังจากเขาผ่าตัดครั้งนี้เสร็จไปได้ตอนแรกน้องเขาก็โอเคกลับไปซ้อมตารางเดิมในเดือนพฤศจิกายน ปัญหาก็เกิดขึ้นตอนปลายพฤศจิกายนครับน้องเขา มีปัญหาเพิ่มมากขึ้นก็คือตรงไซนัสเนี่ยมันบวมมากขึ้น เคี้ยวของแข็งไม่ได้มันเจ็บมีการแสบตาด้วยนะฮะ ตรงนี้แสดงว่ามันเริ่มมีปัญหาของไอ้ตัวก้อนนี่มันขยายขนาดขึ้นคุณหมอก็สั่งทำ CT scan ด่วนเลยแล้วก็ปรากฏว่า มันใหญ่ขึ้นอย่างที่สงสัยแล้วก็ต้องบอกคุณพ่อน้องแล้วก็น้องว่า น้องข้าวปุ้นอันนี้ต้องผ่าตัดด่วนนะ จะรอไม่ได้นะครับ แล้ว ก็เลยจำเป็นจะต้องถอนตัวจากทางซีเกมนะครับ เพราะน้องจะผ่าตัดวันที่ 11 ทีนี้ผมไปดูสิ่งที่คุณหมอเขาเขียนว่าเขาจะผ่าอะไรบ้างนะครับ 1 ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ข้างซ้ายตรงนี้หมดเลยนะฮะเขาจะผ่าอันหนึ่งที่เรียกว่า left maxillectomy นะครับ left คือข้างซ้าย maxillectomy คือการตัดตรงบริเวณ sinus maxilla sinus ตรงนี้ออก ซึ่งจะตัดมากแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับเขาเจออะไร ผมจะพูดถึงในกรณีที่โดนตัดเยอะที่สุดก่อน นั่นก็คือ ตรงฐานของลูกตาอาจจะโดน ตรงกระดูกแก้มเนี่ยอาจจะหายไปทั้งอัน ตรงฟันด้านบนหายนะครับ ตรงเพดานปากด้านในอาจจะโดนไปด้วย ส่วนจะตัดทั้งหมดแค่ไหนยังไงขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนนะครับ และนี่แหละครับที่มันเป็นการผ่าตัดครั้งใหญ่ เพราะว่าจะต้องมีการซ่อม เพราะตรงนี้มันโบไปแล้วต้องมีการซ่อมนะครับ แล้วก็ต้องมีการแก้ไขอย่างอื่นอีก คือหมอเขาจะมีอันนึงเรียกว่าผ่าตัดตรงนี้ออกไปแล้วก็จะมีการผ่าตัดอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำพร้อมกันก็คือ modified radical neck dissection นะครับ คือมะเร็งพวกนี้มันสามารถกระจายตามต่อมน้ำเหลืองที่คอได้ คุณหมอเขาจะต้องไปตัดต่อมน้ำเหลืองพวกนี้ออกให้หมด อันที่สงสัยว่าจะมีมะเร็งนะครับ โดยพยายามที่จะรักษาโครงสร้างใกล้เคียงให้มันปกติที่สุดอย่าไปยุ่งกับมันมาก แต่มันก็อาจจะมีการบอบช้ำของโครงสร้างเหล่านั้นด้วยนะครับ และมีอีกอย่างที่เราต้องทำเมื่อกี้ก็คือการซ่อมบริเวณนี้ซ่อมยังไงนะครับ คุณหมอเขาเขียนไว้ในโน้ตของเขา plan ผ่าตัดของเขาว่าเขาจะทำสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า out reconstruction นะครับ คือมาจากคำว่า anterolateral thigh นะครับ flap นะครับ anterolateral thigh flap ก็คือเป็นการเอาเนื้อเยื่อนะครับ อาจจะมีหนังนะครับ มีกล้ามเนื้อมีไขมันจากตรงขา antero คือด้านหน้า lateral คือด้านข้าง ด้านหน้าไปข้างๆเฉียงๆนิดนึงเขาจะตัดเอาตรงบริเวณนั้นน่ะเป็นชิ้นนะครับ พร้อมกับเส้นเลือดมาต่อเข้าไปตรงบริเวณนี้ เป็นการผ่าตัดที่ยากนะครับ แล้วมันยากตรงที่ว่าหลอดเลือดที่เราเอามาเนี่ยต้องแน่ใจว่าเราไม่บอบช้ำ เพราะถ้ามันบอบช้ำแล้วหลอดเลือดนี้มันเสียนะ ไอ้ที่เราเอามาชิ้นเนื้อทั้งอันเนี่ยมันจะขาดเลือดแล้วมันตาย ดังนั้นจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ ที่เขาเอาตรงนี้มาแปะในเนี้ย อันนี้คือต้องอาศัยหมอที่มีความเชี่ยวชาญสูง อาจจะต้องใช้คุณหมอทางด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ทางด้านของพลาสติกหมอพลาสติกที่เราเรียกกันนี่แหละ เขามาช่วยในตรงนี้นะครับ ถ้ามีการผ่าตัดที่เข้าไปถึงฐานของตา ก็จะต้องใช้คุณหมอตาที่มีความเชี่ยวชาญตรงนี้มาดูด้วย ถ้ามันลึกเข้าไปจนถึงโพรงที่มันอยู่ใกล้สมองเกินไป อาจจะต้องใช้คุณหมอทางด้านของสมองมาดูด้วยเหมือนกันนะครับนั้นอันนี้จะเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างใหญ่และต้องมีการเตรียมตัว แล้วออกมาจากการผ่าตัดมักจะต้องมีท่อที่ใส่ไว้ในจมูก ลงไปในกระเพาะ เพราะว่าขณะนั้นเนี่ยน้องเขาจะอ้าปากไม่ค่อยได้ กินไม่ค่อยได้ มันเจ็บนะครับ แต่จะต้องการพลังงานมหาศาลเพื่อที่จะซ่อมพวกที่เขาผ่าตัดไปให้ได้ ถ้ากินไม่ได้ก็มีทางเดียวคือต้องให้อาหารทางสายยางครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ย ผมเห็น ในข่าวเนี่ยบอกว่า น้องเขา ไม่แข่งวันที่ 9 นะ แต่อาจจะกลับมาแข่งวันหลังได้นะ ผมต้องขอบอกตามความเป็นจริงว่าเป็นไปไม่ได้ครับ การผ่าตัดครั้งนี้มันต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวพอสมควร ถ้าสมมุติว่าผ่าอย่างที่คุณหมอเขาบอกจริงๆนะ แล้วผมก็ไปเห็น CT scan ที่ เป็นแผ่นภาพที่เขาถ่ายมาเนี่ยมันน่าจะต้องทำเยอะเหมือนกัน นะครับนั้นอันนี้เนี่ย หลังจากผ่าเสร็จก็จะต้องมาดูเรื่องของที่เขาเอาเนื้อเยื่อมาแปะตรงนี้ว่าเนื้อเยื่อมันยังทำงานได้ดีนะ มันไม่เสียนะครับจะต้องมีการให้ยามาตรวจสอบเนื้อเยื่อตรงนี้ว่ามันโอเค แล้วยังต้องมีการกายภาพอีกครับ กายภาพทำไม การผ่าตัดตรงคอตรงนี้เนี่ย มันอ้าปากลำบากนะครับ ก็ต้องมากายภาพเรื่องของการอ้าปาก กายภาพเรื่องของการพูด เพราะตอนนี้เพดานปากอาจจะ ไม่ใช่เพดานปากอันเดิมอีกต่อไปแล้ว การพูดการกลืนมันอาจจะเสียงขึ้นจมูก หรือกลืนแล้วมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันอาจจะเสี่ยงต่อการสำลักก็ได้ จะต้องให้นักกายภาพบำบัดทางด้านการกลืนการพูดเนี่ยมาช่วยทำกายภาพตรงนี้นะครับ แล้วแน่นอนครับถ้าคุณผ่าไซนัสตรงนี้ไปจะลงไปในน้ำว่ายน้ำแข่งตอนแรกเลยมันไม่ได้ครับ มันต้องรอให้หายดีซะก่อน นะฮะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องทำแน่นอนนะครับ แล้วการที่มีการผ่าตัดตรงบริเวณคอตรงนี้บางคนคอมจะติดเคลื่อนไหวลำบากก็จะต้องมีการมายืดกล้ามเนื้อตรงนั้น นะฮะ หลังจากนี้แล้วยังไงต่อ หลังจากนี้เขาก็จะเอาชิ้นเนื้อตรงนั้นมาตรวจ ถ้าสมมุติเป็น osteosarcoma นะแล้วผ่าออกได้หมดนะ โชคดีมาก หลังจากนั้นเราจะให้เคมีบำบัดสูตรเดิมต่อไปยาวๆนะครับ แล้วถ้ามันไม่มีการกระจายไปที่ไหน อันนี้ก็จบเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดมันดันกลายไปเป็น sarcoma ชนิดอื่น เช่น myxofibrosarcoma ชนิดที่คุณหมอเขาเขียนไว้เนี่ย อันนั้นอาจจะต้องมีการรักษาด้วยวิธีฉายรังสีเพิ่มเติม osteosarcoma เนี่ยมันไม่ค่อยไวต่อรังสี เราจะฉายรังสีก็ต่อเมื่อ มันมีการกระจายแล้วเราตัดออกมาได้ไม่หมด แต่ถ้าเป็น myxofibrosarcoma ชนิดนี้มันอาจจะไวต่อรังสี เราก็จะมีการฉายแสงเพื่อจัดการกับมะเร็งรอบๆ ให้มันหายไป เพราะ myxofibrosarcoma ปัญหาของมันอย่างหนึ่งก็คือ ต่อให้เราตัดออกเกลี้ยงเลย มันก็จะกลับมาใหม่ในบริเวณเดิมได้ จึงต้องมีการฉายรังสี แต่การฉายรังสีตรงบริเวณหน้าเนี่ยไม่ง่ายครับ เพราะว่ามันมีโอกาสจะไปโดนสิ่งสำคัญหลายสิ่งได้ เช่น สมอง ลูกตา นะครับ เส้นประสาทต่างๆ เยอะแยะเลย ดังนั้นการฉายรังสีบริเวณหน้าเนี่ย จึงมีความพิเศษมากอย่างหนึ่งนะครับ มันมีการฉายรังสีที่เรียกว่าเป็น intensity modified นะครับ Radiation therapy คือเป็นการที่ทำให้ตัวลำของรังสีเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงไปกับไอตัวก้อนเนื้องอก ที่เราตัดออกไปให้มันไปโดนตรงนั้นจะได้ไม่เกิดอันตราย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้การรักษาแบบใหม่ ก็คือการใช้ proton beam นะครับรังสีโปรตอน อาจจะแตกต่างจากรังสีอื่นๆที่เราใช้นะครับ อันนี้เป็นวิธีใหม่ล่าสุด ถามว่ารังสีโปรตอนมันดียังไง ต้องบอกอย่างนี้ครับ ปกติถ้าเราใช้รังสีธรรมดายิงเนี่ย มันจะมีทางเข้าสมมติเราฉายมาตรงนี้เข้าตรงนี้ แล้วมันก็จะไปทะลุออกข้างหลังนะครับ มันจะมีเส้นทางที่รังสีเข้าทั้งเส้นทางเนี่ย จะโดนไปหมดเลย ซึ่งมันก็เกิดความเสียหายหลายอย่าง แต่ถ้าเราใช้โปรตอนเนี่ยนะครับ โปรตอนมันจะสามารถกำหนดให้มันเข้าไปลึกแค่ไหนแล้วไปยิงเฉพาะตรงนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยพลังงานของโปรตอนจะไปทำลายเฉพาะส่วนที่มี ตัวเนื้องอกอยู่ที่เราตัดไม่หมดเท่านั้น โดยที่ไม่มีทางเข้าไม่มีทางออกที่มันจะเกิดผลเสียตามมาด้วย นะครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คงจะต้องรอดูผลชิ้นเนื้อที่มันออกมาว่ามันจะเป็นชนิดไหนแบบ 100% นะครับ แล้วเราก็จะเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสม เช่นการฉายแสง หรืออาจจะใช้ proton beam หรืออาจจะใช้เคมีบำบัดอย่างอื่นต่อเนื่องก็ได้ หรืออาจจะต้องมีการผสมผสานระหว่างเคมีบำบัดและการฉายแสง ก็ได้นะครับ อันนี้อีกยาวเลยแน่ๆ และระหว่างนี้นะครับก็จะต้องมีเรื่องของเวชศาสตร์การกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าจะทำยังไงให้น้องเขาฟื้นตัวเร็วที่สุด และยังคงสามารถที่จะ คงความสามารถในการออกกำลังกายต่างๆ ได้ อาจจะต้องมีการกายภาพเบื้องต้นตั้งแต่แรก ๆ เลย น้องเขาใจสู้มากผมเชื่อเลยนะครับว่าจะเป็นคนหนึ่งซึ่ง ไม่ยอมแพ้ต่อการกายภาพแม้มันจะยากลำบากก็ตาม นะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมอาจจะลืมพูดไปตอนต้นก็คือ น้องยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ เคมีบำบัดพวกนี้ มันไปทำให้มีปัญหาเรื่องการเจริญพันธุ์เยอะ ดังนั้นในบางกรณีนะครับ อาจจะมีการคุยกันตั้งแต่ก่อนจะให้เคมีบำบัดพวกนี้ ซึ่งผมมั่นใจว่าเขาคุยเรียบร้อยแล้วแหละ ว่า อาจจะต้องทำการเก็บไข่ของน้องเขาไว้ นะครับ ตั้งแต่แรกเลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่ หลังจากให้เคมีบำบัดไปเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเจริญพันธุ์นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณหมอทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เขาก็จะเป็นคนมาคุยแล้วก็จะวางแผนว่าจะต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าพวกนี้ต่อให้รักษาเสร็จให้ยาเคมีบำบัดทุกอย่างเรียบร้อยหมด บางคนหลังจากนั้นมีปัญหา บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหานะแต่ว่ามีลูกเลยทันทีไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีผลของยาเคมีบำบัดที่มีผลต่อลูกได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับ แล้วขอเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ น้องเป็นคนเก่งและเป็นคนสู้มากนะครับ อาจจะต้องมีทางด้านของนักจิตวิทยามาร่วมในการรักษาครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีๆนะครับ มะเร็งสามารถถูกตัดออกได้หมด เป็นชนิดที่มันไวต่อการรักษาและตอบสนองได้ดี สุดท้ายก็ขอให้น้องได้กลับมาเป็นนักกีฬาอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยในเรื่องนี้ก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ